สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ อ่ามื้อนี้เลดี้พามากินตำผลไม้เด้อค่ะเด้อตำผลไม้รวมเด้อค่ะนี่ทุกคนเบิ่งเด้อค่ะนี่ มีผลไม้หลายอย่างเด้อค่ะทุกคนค่ะจานเบ้อเร่อเลยค่ะ อุ้ยบ่ฮู้ว่าเลดี้สิกินเบิดบ่เนาะ <laughs> มาเลยค่ะทุกคนกินนำกันค่ะยั่วๆค่ะ อ่าก่อนอื่นนะคะเด้อทุกคนเลดี้ก็ฝากช่องนำแหน่ค่ะ อ่าเลดี้พาแซ่บ Channel เด้อค่ะทุกคนเด้ออ่าฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆเด้อค่ะทุกคนอ่ะบ่เว้าหลายค่ะมื้อนี้มากินกันเลยค่ะ แซ่บๆค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย ไม่ได้ตำเองนะคะ รสน้ำปลาแดกนัว มีผลไม้หลายอย่าง ไม่รู้นี่ลูกอันนี้ลูก นี่แกะเปลือกมันออกแล้วโอ้บ่แม่น แกะในมันออกเมื่อก่อนมันบ่ได้แกะในมันออกมันกินยากนะ พี่น้องปลาแดก นัวๆทุกคน ทุกคน มีหลายอย่างค่ะ เอาใส่เบิ่งน้ำไหม สดน้ำมันใส่น้ำเลย ใช่สิไม่ เอฟ ซี เลยทุกคน <laughs> เพิ่นฝากขนมมาให้ด้วยเขาศรีธรรมราช ถ้าเพิ่นเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เพิ่นอยู่ นครศรีธรรมราช <laughs> เพิ่นฝากขนมมาให้เพิ่นโทรมามื้อนี้นะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามากินออกคลิป <laughs> อันนี้เพิ่นสิออกเปรี้ยวๆเด้ แซ่บๆ ทุกคน ลูกเนี่ย เขาซื้อไว้อีหยังเนาะ ลืมซื้อแล้ว แซ่บ หนังที่ต้องลงหน่อย โอ๊ยเดินหน้าเดินหลังแท้เนาะ ลูกอันนี้ทุกคนแซ่บ สิออกเปรี้ยวๆจักหน่อย <coughs> อุ๊ยพูดหลายเทื่อแท้เลยเดะเพิ่นว่า <laughs> แซ่บอีหลีเดะ บอกว่าให้เลดี้กินก็อยากให้ทุกคนรู้นำนะว่ามันแซ่บอีหลี มื้อนี้อยู่นี่ร้อนร้อนเลยทุกคน อากาศร้อนร้อนเราถึงเนี่ย อ้าว ร้อนแบบร้อนเลย สงสัยฝนสิมางวดใหญ่ คิดว่า เรื่อยๆดีเหงื่อแตกออก ข้างนอกก็ร้อน ขาดว่าฝนสิใหญ่สิมา อื้อหือทุกคน ต้องบอกว่าแซ่บหลายอร่อยมาก เผ็ดนำค่ะ ค่ะทุกคนค่ะ แซ่บค่ะ มื้อนี้ก็ได้ก็จบคลิปส่ำนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะ อ่ามื้อนี้ก็ฝากช่องอีกทีหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งนะคะทุกคนเด้อ มื้อนี้ได้อยากขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อ ลืมขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่นครศรีธรรมราชนะคะ ที่ส่งขนมมาให้ค่ะ ขอบคุณอีกทีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ